อรุณสวัสดิ์นะครับ ฝนตกตั้งแต่เช้า รถติดมาก เขามีว่ารถติดนะ กับรถติดมากนะครับ รถติดสาหัสพอๆกับ สถานการณ์การเมืองประเทศไทยเลย ก็ติดไปหมด รถก็ติด เศรษฐกิจก็ติด ปากท้องประชาชนก็ติด บริหารประเทศชาติก็ติด ตกลงประเทศนี้ติดไปหมดเลย และ next steps คืออะไรครับคุณทอม ก้าวอันหน้าของประเทศไทยคืออะไร เรามาพูด เรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อวานนะ Good morning ก่อนนะครับสำหรับทุกคนที่เข้ามาจอยไลฟ์วันนี้นะ อะไรเกิดขึ้น วันนี้นะครับ พณท่านนายกเพทองธารชินวัตร ก็เป็นวันแรกนะครับ หลังจากเกือบปีหนึ่งแล้ว ที่ก็ไม่ได้มีตำแหน่งนายกรัฐมนตรีหรือผู้นำของประเทศชาติ เพราะศาลรัฐธรรมนูญ ได้ให้พักงานก่อน ยังต่ำต้อง 15 วันที่ฟังดูแล้วนะให้เวลา 15 วัน เพื่อจะได้ไปรวบรวมเอกสาร กลับมาอธิบาย ให้ศาลฟัง ว่าทำไมศาลไม่ควรจะให้ คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยหล่นจากตำแหน่งเลย จากการที่เขาได้มีการโทรศัพท์ กับคุณฮวนเซน นะครับเกี่ยวกับเรื่องชายแดน ก็ตอนนี้คุณอุ๊งอิ๊งกับทีม ก็คงเตรียม คำอธิบายอันนี้ให้กับศาลอย่างเต็มที่ นะจะเร็วก็ได้จะช้าก็ได้แต่ศาลก็ให้เวลา15 วัน สิ่งที่คุณอุ๊งอิ๊งคงอ้าง ให้ศาลก็คือ มันเป็นการเจรจาระหว่างผู้นำสองคน ที่ผู้นำอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเสียจริยธรรมเสียมารยาททางการทูต ในการที่ปล่อยคลิปออกมา งั้นคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยไม่ควรจะถูกออกจากตำแหน่ง กับความพฤติกรรมชั่ว ของผู้นำอีกประเทศหนึ่ง และอย่างที่คุณอุ๊งอิ๊งเขาพูดแล้วการเจรจากับคนเซนอันเนี้ยก็เพื่อเป็นผลประโยชน์ของประเทศชาติ เป็นผลประโยชน์ของทหารเป็นผลประโยชน์ของแผ่นดินไทย แล้วสิ่งที่เขาพูดไปก็เปลี่ยนเป็นเทคนิค ว่าเวลาเราจะ negotiate กับคนเนี่ย เราก็ควรจะ ดึงใจเขาเข้ามากล่อมเขา ให้เขาอยู่ในภาวะ ที่นึกว่าเราอยู่ฝ่ายเขาแล้วเดี๋ยวก็ไปเฉือนเขาทีหลังนี่ก็คงจะเป็นการอธิบายนะ คราวนี้ฝ่ายคนที่ไม่เห็นด้วยก็คือคุณไม่มีสิทธิ์ ที่จะพูดอย่างนี้เกี่ยวกับทหารไทย ไม่มีสิทธิ์เอาของเราไปด่าให้กับต่างชาติ และแน่นอนไม่มีสิทธิ์ที่จะไปบอกว่าอังโคอยากได้อะไรเดี๋ยวฉัน จัดการให้ นะครับโดยที่คุณอุ๊งอิ๊งก็จะอ้างว่าไอ้เรื่องแรกเนี่ยที่บอกว่าด่าทหารไทยเนี่ย ก็จะเป็นเทคนิคในการที่รู้ว่าฮุนเซน กำลังโมโหท่านทหารอยู่ ก็เลยต้องกล่อมก่อน ให้นึกว่าเราอยู่ฝ่ายเดียวกับเขาเพื่อจะได้ดึงออกมาว่าเขาอยากได้อะไรแท้จริง ถ้าเป็นทนายคุณอุ๊งอิ๊งนะก็ต้องอธิบายไปที่ทางนี้ เรื่องอังโคต้องการได้อะไรเนี่ยเดี๋ยวฉันให้อันนี้ก็เป็น แท็กติกที่เขาจะพูดขึ้นมาว่า แน่นอนสิเราจะเจรจากับคน เราต้องรู้ก่อนว่าเขาอยากได้อะไร เพื่อเราจะได้รู้ว่าเราจะให้ได้หรือให้ไม่ได้ นี่คือเป็นการอธิบายนะก็ดูว่าการรวบรวมสิ่งอธิบายอันนี้ศาลจะฟังขึ้นไหม นะครับแต่คดีเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยก็เป็นคดีที่แปลก เพราะถ้าเกิดคุณอิงถูกพักงานขึ้นมานะ ก็แปลว่าพฤติกรรมเลวร้ายของฮุนเซนเนี่ยถึงจะแฉอะไรก็ได้ตามคนไทยคิดนะ มันมากระทบความมั่นคงของประเทศไทย นะครับก็เป็นสิ่งที่แปลกดีนะเพราะเรากำลังจะให้รางวัลกับความ ทำผิดของฮุนเซนไม่ได้บอกว่าอุ๊งอิ๊งทำผิดหรือไม่ถูกนะนี่ให้ศาลตัดสินใจนะแต่แน่นอนฮุนเซนได้ทำผิดแน่นะครับโอเค นี่คือเรื่องนี้ก่อนนะที่ตอนนี้คุณอุ๊งอิ๊งได้พักงานอยู่ แล้ว next steps คืออะไรครับคุณทอม เราจะก้าวหน้ากันยังไง คือ ถ้าเกิดศาลบอกว่าคุณอุ๊งอิ๊ง ดำรงตำแหน่งได้ต่อเป็นนายกกลับมาได้เหมือนกับตอนที่บิ๊กตู่ได้กลับมาได้ ประเทศไทยก็คงยังวุ่นวายอยู่ในการที่คุณสนธิคุณปานเทพคุณจตุพรกับทีม เรียกร้องให้นายกลาออกหรือยุบสภาเนี่ยก็คง ยังกลับมาใช้อำนาจอย่างเต็มที่ ที่จะ ดำเนินสิ่งนี้ นะครับ แต่นายกจะยังไงก็ได้เนี่ยเมื่อกลับมารับตำแหน่งไหนเนี่ยก็จะเป็นนายกที่มี ความบาดเจ็บ เพราะประชาชนหลายคนก็จะบอกว่า ถูก ได้รับการกลับมาเป็นนายกเนี่ยเพราะศาลอำนวย ก็จะไม่ได้เป็นว่าคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยกลับมารับตำแหน่งนายกเนี่ย เพราะความศรัทธาของประชาชนแล้ว งั้นก็จะเป็นนายกที่ มีความบาดเจ็บ คราวนี้บาดเจ็บเนี่ยจะเป็นบาดเจ็บเหมือนกับกวาง ที่บาดเจ็บแล้วรอตาย หรือบาดเจ็บเหมือนกับเสือ ที่เวลาบาดเจ็บแล้วจะสู้กลับ นะครับ อันนี้เราต้องมาดูกัน ว่าคิดว่าอุ๊งอิ๊งเนี่ยจะเป็น บาดเจ็บอย่างกับกวางที่รอตายหรือเสือที่ เอากลับ นะครับอันนี้ก็ต้องมาดูกันนะ คราวนี้ถ้าเกิดศาลตัดสิน ว่าคุณอุ๊งอิ๊งอยู่ต่อไม่ได้อะไรเกิดขึ้น นะครับก็ต้องกลับไปในสภาเพื่อเลือกตั้งนายกคนใหม่ ตอนนี้นายกคนใหม่เนี่ยก็มีอยู่4คนแค่นั้นเองที่เป็นนายกได้ เอ๊ะทำไม4คนเองอ่ะคุณทอม ก็เพราะนี่เป็นชื่อ ที่แต่ละพรรคเนี่ยได้ส่งเข้าไป ตอนที่มีการเลือกตั้งกันว่าจะเป็นตัวแทนในการเป็นนายกของพรรคได้4ชื่อที่เหลือนี่ก็คือ คุณพีรพันธ์ บิ๊กตู่5ชื่อสิคุณพีรพันธ์บิ๊กตู่5ชื่อนะครับคุณพีรพันธ์บิ๊กตู่คุณชัยเกษม คุณอนุทินแล้วก็บิ๊กป้อมมี5คนแค่นี้ครับ คราวนี้ที่ผมพูดว่า4แปลว่าอะไรเพราะบิ๊กตู่เนี่ย คงไม่ ลาออกจากตำแหน่ง ที่ท่านได้รับอยู่ตอนนี้และเป็นเกียรติอย่างสูงมาก ในการเป็นองคมนตรีเพื่อจะลงมาเล่นการเมืองแล้ว ก็เหลือ4นะครับ ก็คือคุณพีรพันธ์คุณชัยเกษม คุณอนุทินแล้วก็บิ๊กป้อม บิ๊กป้อมเนี่ยคงตัดไปได้เลยเพราะว่าพรรคเขาเนี่ยไม่มีเสียงเยอะพอที่จะแต่งตั้งให้เขาเป็นนายกได้ก็เหลือ3คนคุณพีรพันธ์คุณอนุทินคุณชัยเกษม คุณพีรพันธ์เองเนี่ยก็ มีปัญหาในพรรคของตัวเอง เพราะถึงจะมี36เสียงเนี่ย ครึ่งครึ่งเลย ที่แตกแยกกันครึ่งหนึ่งก็อยู่กับคุณสุชาติครึ่งหนึ่งก็อยู่กับคุณพีรพันธ์ นะครับงั้นตรงนี้ก็น่าจะมีปัญหา ที่จะให้สวโทษทีสสคนอื่น มาเลือกให้คุณพีรพันธ์เป็นนายก เมื่อคนในพรรคของตัวเองเนี่ยยังแตกแยกกันคนละครึ่งเลย ก็เหลือ2คนคุณชัยเกษมกับคุณอนุทินชาญวีรกูล แน่นอนครับ คนที่ต้องเป็น เรียกว่าอะไรตัวเต็งก็ต้องเป็นคุณชัยเกษมเพราะเป็นตัวแทนของพรรคเพื่อไทย และยังไงพรรคเพื่อไทยวันนี้ก็ยังเป็นผู้นำรัฐบาลอยู่ แล้วคุณชัยเกษมจะเป็นนายกได้เหรอครับก็ได้ ถ้าพรรคที่ร่วมรัฐบาลอยู่ด้วยกันวันนี้ ยกมือให้หมด ถ้าพรรคที่อยู่ในรัฐบาลวันนี้ยกมือให้หมดรวมด้วยกับคุณชัยเกษม18เสียงด้วย คุณชัยเกษมก็จะเป็นนายกคนใหม่ของประเทศไทย อ้าว แล้วคุณอนุทินมีโอกาสไหม อันนี้ข่าววงในเลยนะครับซุปเปอร์วงในเลยนะใครอยากรู้นะซุปเปอร์วงในนะ เพราะทอมเนี่ยก็สทรเหมือนกันนะสทรตัวจริงในประเทศไทยก็มีคุณทักษิณกับผมเนี่ยแหละ นะก็ได้ยินข่าวมาว่าเดี๋ยว วันพฤหัสเนี่ย ก็จะมีการประชุมกันระหว่าง พรรคฝ่ายค้าน เพื่อจะมาเจรจากันว่าถ้าเกิดถึงเวลาแล้ว ต้องยกมือหรือสนับสนุนให้คุณอนุทินเป็นนายกเนี่ย จะรับกันได้ไหมจะเอากันได้ไหมเพื่อที่จะมีการประชุมกันพรุ่งนี้ 9 โมงเช้าที่ผมได้ยินข่าวนะ ก็เป็นประชุมที่ต้องมีแล้วควรจะมีเพราะมันต้องเจรจากันนะไม่ได้มีความลับอะไรหรอกผมก็ พูดให้มันดูดราม่าติกไปแค่นั้นเองนะครับ ก็เขาก็จะคุยกันเจรจากัน แล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ย ก็จะมาดูว่าจะให้คุณอนุทินเนี่ยเป็นนายกได้ไหม เดี๋ยวรอแป๊บเดียวนะครับจะบอกให้ผู้ช่วยผมลงไปซื้อ ซาลาเปา ชอบกินซาลาเปาวราพรมากใครชอบกินมั้งครับซาลาเปาวราพรนี่ครับ ขอขนมจีบปูที่หนึ่งหาเกากุ้งที่หนึ่ง ขนมจีบกุ้งอันหนึ่งแล้วก็ซาลาเปาหมูสับ4ซาลาเปาหมูแดง4เป็นไงครับการสั่งของผมเฮ้เราไม่กี่คนนะผู้ประชุมวันนี้ เอาซาลาเปาอย่างละ5เลยนี่ เอาไส้ครีมมาสอนนึงก็แล้วกันเดี๋ยวได้ไปให้เด็กๆเขากินกัน เนี่ยครับเวลาประชุมก็ต้องเตรียมซาลาเปาให้น้องๆเขากินกันโอเคก็กลับมาใหม่ ก็เลยอยู่สองคนคุณชัยเกษมกับคุณอนุทิน คราวนี้คุณอนุทินเนี่ยก็ยังเป็นนายกไม่ได้ ถ้าเกิด ไปดึงเสียง จากฝ่ายที่ สนับสนุนรัฐบาลตอนนี้ไม่ได้เพราะเสียงยังไม่พอ นะครับแต่เสียงก็จะพอถ้าเกิดไป เจรจากับกลุ่มคุณพีรพันธ์ได้ชัดเจน ถ้าไปเจรจากับบางคนใน พรรคประชาธิปัตย์ นะครับ ที่จะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ย้ายมาทางฝ่ายค้านสิ่งนี้ก็เคยเกิดขึ้นแล้วนะครั้งหนึ่ง นะครับในสภา ตอนนั้นก็คือต้องยกมือกัน นะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยคุณเนวินนั่นแหละ นะครับกลุ่มเนี้ยที่มามีคำว่างูเห่าครั้งแรกเนี่ย ไม่ได้ยกให้นะครับกับรัฐบาลของคุณทักษิณ ก็เลยได้คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะมาเป็นนายก งั้นสิ่งนี้เคยเกิดขึ้นมาแล้วก็เป็นไปได้ว่าจะเกิดขึ้นอีก งั้นก้าวต่อไปของประเทศไทยก็มีอยู่2 choice ถ้าเกิดคุณอุ๊งอิ๊ง ต้องถูก หลุดจากตำแหน่งขึ้นมา ก็คือ คุณชัยเกษมเป็นนายกหรือคุณอนุทินเป็นนายกอ้าว เรายุบสภาเลยล่ะ อันนี้น่าจะเป็น choice ที่ยากที่สุดและสุดท้ายที่สุดไม่จริงทอมง่ายที่สุดก็ยุบมันไปเลย ปัญหาของการยุบสภาต้องเข้าใจนะครับงบประมาณปีนี้ยังไม่ผ่าน และที่ยุบสภาเนี่ยแปลว่างบประมาณไม่ผ่าน ถ้างบประมาณไม่ผ่านเนี่ยอันนี้มันกระทบประชาชนอย่าไปบอกว่าโอ๊ยมันต้องให้งบประมาณผ่านเพราะเดี๋ยวมันไม่มีเงินโกงกินกันไม่ใช่ครับ มันเกี่ยวกับ การบริหารของประเทศชาติ โรงพยาบาลรัฐ นะจราจรตำรวจทุกอย่างเลย งั้นยุบสภาเนี่ยอันนี้ก็เป็นโจทย์ใหญ่ที่ยุบไม่ได้กับสองแน่นอน ถ้ายุบสภาขึ้นมาเนี่ย ไม่มีพรรคไหนนอกจากพรรคประชาชนหรอก ที่อยากให้ยุบสภาเพราะประชาชนเขาคิดว่าตอนนี้เขาได้เปรียบที่สุดถ้ามีการเลือกตั้งทันที แล้วคุณเท้งใช่ไหมเท้งก็แบบ เท้ง ก็น่าจะได้เป็นนายกขึ้นมา งั้นที่การยุบสภาไม่ได้เนี่ยก็มีสองเหตุผลเหตุผลที่เกี่ยวกับปากท้องชีวิตคนไทยก็คือ เรื่องงบประมาณกับเหตุผลที่นักการเมืองคนหนึ่งคงจะรับไม่ได้เลยก็คือ คุณเท้งเนี่ยต้องเป็นนายกต่อ ได้เป็นนายกคนใหม่เลยแล้วต้องไปเลือกตั้งแล้วพรรคอื่นก็จะเล็กแล้วก็เป็นไปได้ว่าประชาชนแลนสไลด์เลย อ้าว แต่ถึงอนุทินเป็นนายกขึ้นมา แล้วค่อยไปยุบสภาทีหลังได้ไหม ก็ถ้าหลังจากงบประมาณผ่านแล้วก็เป็นไปได้ก็ต้องเจรจากันว่าจะเอากันยังไง อ้าวแต่ถ้าคุณอนุทินหรือคุณชัยเกษมก็เป็นนายกแล้วเขาไม่ยุบสภาเลยล่ะ ก็ง่ายมากครับคนไทยแล้วก็รอปีครึ่งเพื่อจะไปเลือกตั้งกัน และคราวนี้ล่ะคือโจทย์ใหญ่ของก้าวหน้าของประเทศไทย เมื่อเลือกตั้งคราวนี้ก็ชัดเจนมากว่าต้องเป็นการเลือกตั้ง ที่ต้องให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยแลนสไลด์ไปเลย แลนสไลด์ไปเลย เพราะถ้าไม่แลนสไลด์เนี่ยเราก็จะกลับมาอยู่กับไอ้ปัญหาที่เราเห็นอยู่วันนี้ นะครับพรรคอีโนอีเนอีหมูอีหมาอีกาอีไก่ ที่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ต้องมาการแบ่งเค้กกัน งั้นบทเรียนจากทุกอย่างที่เกิดขึ้นจากการที่เราเป็นกบในกะลามาไม่รู้กี่ปีแล้วเนี่ยก็คือระบบการเมืองที่ตั้งขึ้นมา ให้มีพรรค นะครับเขาเรียกว่าไม่ใช่พรรคการเมืองนะแต่พรรคเห็นแก่ตัว เห็นแก่พรรค มาร่วมกัน แล้วมันจะเห็นแก่ประเทศได้ยังไง งั้นถ้าเราไม่ได้เรียนอะไรเลยจาก 10-20 ปีที่ผ่านมานะ ก็คือ ดินสอคราวหน้าเนี่ย ตัดสินใจไปเลยว่าจะให้พรรคใดพรรคหนึ่งแลนสไลด์ไปเลย เพื่อจะได้บริหารประเทศอย่างเต็มที่อ้าว แต่ถ้าเป็นอย่างนั้นก็โกงกินกันเต็มที่เลยสิก็ชิบหายกันเต็มที่เลยสิ ก็ไม่เป็นอย่างนั้นมันก็โกงกินแล้วก็ชิบหายกันเต็มที่อยู่แล้วอ่ะ งั้นบทเรียนอันนี้ชัดเจนมากครับ ก้าวหน้าของประเทศไทยได้นะคือเราต้องลองเปลี่ยนระบบสักทีแล้ว มีระบบที่ให้นายกที่มีอำนาจอย่างเต็มที่ แล้วก็มีนายกนะครับที่ไม่ได้มาจาก สิ่งเก่าแก่ ครอบครัวผลประโยชน์ ล้นฟ้า อันนี้จะเป็นพรรคไหนก็ค่อยมาตัดสินใจและพิจารณากันผมไม่ได้บอกว่าพรรคประชาชนนะผมเชื่อวันเนี้ย ฟังผมดีๆนะ ว่ามีโอกาสครับ ที่จะมีกลุ่มใหม่ นักการเมืองใหม่ ผู้นำใหม่ นะที่จะมาเป็นความหวังให้กับประชาชนได้เพราะปัญหาคืออะไรเราก็รู้กันดี ถ้าคราวหน้า เพื่อไทย ได้แลนสไลด์ ปัญหาก็ไม่หายไป นะ คราวหน้า ให้ประชาชน แลนสไลด์ไปปัญหาก็ไม่หายไป คือปัญญาประเทศไทยเนี่ย แดงก็ไม่เอาแล้วส้มก็ไม่เอาแล้วฟ้าก็ไม่เอาแล้วน้ำเงินก็ไม่เอาแล้ว ก็ไม่ต้องมีพรรคใหม่ พรรครุ้งก็แล้วกัน ที่เป็นตัวแทนของประชาชนทุกฝ่าย ทุกกลุ่มได้ ก็ผมก็มีความหวังนะ ว่าจะมีคนคิดอันนี้ออกเหมือนกับครั้งหนึ่ง ก้าวไกลก็ถูกตั้งขึ้นมา ในภาวะที่คนไทยกำลังหาสิ่งใหม่ วันนี้นะครับท่านนักการเมืองหรือคนที่อยากเล่นการเมืองนะหรือคนที่ไม่เคยอยากเล่นการเมืองนะ มองออกนะมีโอกาสรวบรวมร่วมมือ หาพรรค ผู้นำที่สะอาด ที่เราไว้ใจ ที่มานำประเทศชาติไปสู่สิ่งที่ดีได้ นี่คือประเทศไทยครับ ทิศทางอนาคต ก็ลองดูกันว่าอะไรจะเกิดขึ้น ภายในภาวะวันนี้ ขอบคุณมากครับพี่น้องประชาชนทุกคนครับที่ให้เกียรติมาดูไลฟ์ผมนะ ก็หวังว่าทุกคนมีความสุขความสบาย นะครับอย่าลืมดูแลสิ่งที่สำคัญที่สุดนะ นั่นคือตัวคุณเอง สุขภาพนะครับจิตใจ สภาพจิต